สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ thaninthrachannel ค่ะ วันนี้อันนี้เก่งจะมาให้ดูรีวิวเปลี่ยนสายนะคะ ตัว Prada นะคะ สายตัวนี้มันขาดไปนะคะ แล้วก็อันนี้คือเปลี่ยนสายมาใหม่ ดูจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เห็นความแตกต่างอยู่นิดนึงเนาะเพราะว่าตัวด้ายเนี่ยมันไม่เหมือน การวิ่งฝีด้ายอะมันไม่เหมือนอันนี้เก่งส่งไปให้อาจารย์ทำให้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเก็บรายละเอียดโดยรวมอีกทีนึงนะคะ อันนี้ของลูกค้ามีขาดมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเก่งแปะรูปไว้ให้ดูเนาะอันนี้สายก่อนไปทำพอดีเก่งลืมทำวิดีโอไว้ช่วงนี้กระเป๋าเข้ามาเยอะก็เลย สรวนนิดหน่อยนะคะ ตรงนี้ไม่ถึงกับขาดนะคะ อาจจะเก็บมุมเก็บสีไปแต่ว่าตัวกระเป๋าเนี่ยมีรอย เปื้อนรอยคราบสกปรกเยอะนะคะ นี่นะคะที่เห็นเป็นขาวๆอย่างเนี้ยก็คือจะเป็นคราบสกปรกนะคะ แต่จริงๆน้องอะโดยรวมน้องก็ยังสวยอยู่ก็เท่ากับว่ามีขาดมา1จุดแค่นั้นเองนะคะ ตัวเนี้ยมันเป็นสีดำเนาะแต่ว่ามันจะเป็นสีดำเหลือบน้ำเงิน คือมันก็ดำแหละแต่ด้วย texture มันอะมันก็เลยแลแปลกนิดนึงนะคะ สีมันก็เลยแล drop นิดนึง ตรงนี้ก็มีขาดไปนะ เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ มียาแนวแตกแล้วก็มีขาดไป เดี๋ยวเก่งจะถามลูกค้าว่าจะทำไหมเนาะ เป็นทั้งสองข้างนะคะ เนาะ ตัวเนี้ยซ่อมมือได้อยู่นะคะ ด้านนี้ทั้งสองข้างเลย เดี๋ยวเก่งถามลูกค้าอีกทีหนึ่ง เนาะ ตัวหนังที่ได้มาก็ค่อนข้างเหมือนนะคะ เป็นซาฟาโนเหมือนกันเนาะ อาจจะแตกต่างตรงยาแนวตรงอะไรนิดหน่อย ก็ด้านล่างมีเปื้อนนะคะ ก็เดี๋ยวทำความสะอาดเนาะ เก่งใช้โคโลนิล ทำความสะอาดดีกว่า แล้วก็เก็บสี ทีนี้ต้องเติมตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ ก็เพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับการ ดูแลกระเป๋านะคะ หรืออยากลองทำอยากลองสปากระเป๋าด้วยตัวเองก็สามารถส่งเข้ามาสอบถามเก่งได้นะคะ หรือเม้นเข้ามาถามก็ได้เนาะ โอเค ยังไงฝากเก่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เก่งด้วยนะคะ อันนี้เก่งก็จะเติมโป๊ไว้ก่อนเนาะ เพราะว่ามันแหว่งไปค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยวเราก็มาตะล่อมเข้าอีกทีหนึ่งเนาะ ก็เดี๋ยวรอตัวนี้แห้งก่อนนะคะ เก่งจะเติมให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วค่อยทำความสะอาดเนาะ ตัวนี้อันนี้เก่งเติมไปประมาณ5รอบแล้วนะคะ ก็ มาใช้ กระดาษทรายลูบนะคะ นิดนึงเนาะ แล้วเดี๋ยวเก่งจะใช้คลีนซิ่งลูบอีกครั้งหนึ่งนะคะ มองเหมือนเป็นรูแค่รูเล็กๆเนาะแต่เวลาทำจริงๆก็คือใช้ จะบอกว่าไงอ่ะใช้เติมหลายรอบเหมือนกันเนาะ5รอบแต่เก่งว่า5รอบแล้วเนี่ยยังไม่ค่อยเสมอดีเลยเนาะ โอเค ตัวนี้เก่งขัดแล้วก็ปรับแต่งตรงนี้นิดหน่อยเนาะแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้จะมาตัดขุยให้ลูกค้าด้วยแต่ก่อนอื่นน่ะเราต้องทำความสะอาดก่อนเนาะก่อนจะทำสีเพราะว่าตัวเนี้ยที่เก่งเลือกที่จะทำความสะอาดก่อนเนี่ยเพราะว่า ตัวกระเป๋าเนี่ยมันมีคราบสกปรกปะปายเป็นขาวๆนะคะจะเห็นเนาะตามรอยอันนี้นะคะก็คือทำความสะอาดไปชั้นหนึ่งก่อนที่จะทำสีนะคะ เก่งใช้เป็นโคโรนิลนะคะ Clean and Care นะคะจะเป็นโฟมในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้อันนี้เติมเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวรอทำสีนะคะก็ขอทำความสะอาดกระเป๋าก่อนนะคะ ให้ดูความแตกต่างเนาะ เห็นไหมเอ่ย ด้านที่ทำแล้วกับด้านที่ยังไม่ได้ทำ เพราะว่าด้านที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยคราบฝุ่นคราบสกปรกมันก็จะติดอยู่ด้านในตามร่องเนาะค่ะ เพราะว่ามันเป็น ตัวซัฟฟาโนนะคะ มันเป็นหนังที่มี texture นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย แต่เดี๋ยวพอมันแห้งมันก็จะ ความเงามันก็จะลดลงนะคะ อันนี้แต่เก่งให้ดูว่ามันสะอาดขึ้นนะคะ แล้วก็รางซิปใช้เป็นการซักแห้งนะคะ เพราะว่ามันเป็นผ้าเนาะ แล้วก็ใช้ผ้าซับออกนะคะ จริงๆจะใช้แปรงขนม้าก็ได้เนาะ แต่ว่าเก่งอะถนัดใช้แปรงสีฟันขนนุ่ม เพราะว่า มันเล็กแล้วก็มันคุมปริมาณน้ำยาได้ง่ายนะคะ เราก็ใช้เป็นการซับนะคะ ไม่ต้องใช้เช็ดนะคะ โอเคค่ะ ส่วนที่เป็นขุยนะคะ ตามนี้นะคะ ก็คือตัดให้ลูกค้าไปเลยเนาะ อันนี้มันเริ่มจะไม่คมแล้ว ปกติเก่งก็จะรับนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย มันจะเป็น ลักษณะใบมีดนะคะ เหมือนกับมีดโกนนะคะ เก่งจะเห็นว่าเขามีอะไรพวกใบมีดขายด้วยเนาะ แต่ว่าเก่งอะไม่ได้ซื้อ เก่งจะใช้การรับเอา เก่งใช้กันเป็นกระดาษทรายหรือไม่ก็คือเป็นหินก้อนเล็กอะค่ะ เหมือนหินลับมีดเนาะ ก็คือใช้ขัดนะคะ เวลาที่เราวาดนะคะ เราควรที่จะ ค่อยๆไล่เส้นนะคะ แล้วก็พยายามอย่าให้เส้นหนาไปอย่างนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ย มันจะแลเป็นการจงใจนะคะ เพราะว่าอะไหล่เนี่ยคือหาให้เหมือนมันไม่มีเหมือน ขนาดนั้นเนาะ ก็อย่างว่าเนาะของแบรนด์โรงงานแล้วก็ของที่เรามาทำเพื่อ ทดแทนน่ะ ยังไงมันก็ไม่เหมือน 100% อยู่แล้วนะคะ แต่เราก็จะพยายามให้เหมือนมากที่สุดนะคะ เพราะจริงๆตัวนี้เหมือนว่าทำง่ายนะคะ สีแต่คือ จริงๆแล้วยากนะคะ เพราะว่ามองแล้วว่ามันมีทั้งหมด3เฉดสีด้วยกันนะคะ ถ้าเราทำไปเลยทั้งใบโอเคได้ แต่ว่าถ้าเราทำส่วนใดส่วนหนึ่งของกระเป๋าเนี่ย โดยต้องทำให้เหมือนตัวเนี้ยก็คือต้อง3สีนะคะทั้งหมด โอเคค่ะ อันนี้เก่งให้ดูงานนะคะที่ว่าเราทำไปแล้วนะคะ ตัวนี้มันจะเงากว่านิดหน่อยนะคะ เงากว่าตัวนี้นะคะ แล้วก็ texture มันก็จะต่างกันอยู่นิดหน่อยนะคะ ตัวนี้ texture มันจะลึกกว่า ตัวนี้ texture มันจะตื้นกว่า เหตุผลที่มันตื้นกว่า เพราะว่าเราต้องทำสีมันนั่นเองนะคะ ตัวนี้มองเหมือนว่ามันเป็นสีดำแต่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่นะ จะซูมให้เพื่อนๆดูนะคะ มันจะมีทั้งหมด 3 เฉดสีนะคะ ในจุดเดียวนะคะ ตัวนี้เก่งก็เลยใช้เป็นการเพ้นไปนะคะ แล้วก็ตามสีขอบมุมนะคะ เก่งเก็บขอบมุมให้ลูกค้าหมดแล้วเนาะ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวส่งงานลูกค้าได้นะคะ โอเคค่ะ ก็ยังไงสำหรับ Prada ใบนี้นะคะ เกี่ยวกับการเปลี่ยนตัวสายนะคะ ด้านล่างนะคะ ตัวรั้งสายนะคะ เก่งขอจบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย